เฮบพี่อะไรผมขอถามทางหน่อยได้ไหมครับไม่ถามมันสิมันจะคุยกับมึงแล้วเปล่าทางอ่ะกูถามมันมันยังไม่แปลกับกูเลยว่ะอ๋อพี่แหมโอ้ยคือผมอยากถามว่าซอยนี้มันไปไหนครับอ้าวซอยนี้มันก็อยู่ที่ทุกวันนะมันจะไปไหนล่ะฮะกูไม่เห็นมันไปไหนจะเทียอ้วโอยเนาะกมถามว่าอันอะ ถามอะไรมผมจะถามว่าซอยนี้มันลึกไหมเอ้าวกูจะไม่รู้ได้ไงกูไม่เคยเอาไม้ลำอบอไปแย่ดูเลยเดีวยดว่ะฮะโอ,อ,อ้อย่างงั้นเลยอย่างงั้นจิวว่ะอุ้ยอุ้ยลูมมาดิเลยนอุ้ยอุ้ยวินกรรมธรรมนูนแล้วร้อยบาทเนี่ยบาทเนี่ยได้เป็นยังสี่เนาะไปไงพี่ไปไง วังไงวังไงลูกลูกลูกเข้าบ้านเร็วเร็วเร็วเข้าบ้านไหนวะฮะฮะไปส่งกูด้วยวะเฮ้ยเราอยู่บ้านเจ้าด้นี่ฮะไอ้เกียวไม่ต้องมาตัวกูแล้ววะไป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 ส่งส่งกับส่งฮะไปส่งกูนะครับดีดีแล้ววะฮะกอเดี๋ยวดีดีแล้ว หอดวงแล้วลุงหอดบ้านเจ้าแล้อลุงหอดแล้วนี่เออเออถึงแล้วยังไงวะไอ้ห่ากินหลัามึงเจ้าไว้นะไม่ยาขับรถเร็วแบบนี้มันจะไรเมาคักะงดกันโอ้ยบูรูเรื่องเลยไหาเว้